ครับกลับถึงพิจิตรโดยสวัสดิภาพครับเลขกิโลนะครับที่วิ่งมาจาก ของขลุงกำแพงเพชรถึงพิจิตร หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ระดับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะครับต่ำกว่าขีด เต็มมาครับมาหน่อยหนึ่ง นะครับอัตราสิ้นเปลือง ครับมาดูที่นะครับสวิตช์แก๊สนะครับตอนนี้นะครับผมก็ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้แก๊ส ตำแหน่งอยู่ที่ อี แปดสิบห้า นะครับชุดควบคุม ระดับ ของแก๊สอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการใช้แก๊สมานะครับ <coughs> เดี๋ยวลงจากรถ ดูรอบเครื่องการเดินเบาต่างๆนะครับ นะเครื่องยนต์ทำงานปกติทุกอย่างนะครับ ชุดกล่องควบคุมนะครับ สังเกตนะครับว่าความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ห้องเครื่องจะไม่ค่อยร้อนเลยนะครับ ไม่เหมือนตอนใช้แก๊สห้องเครื่องยนต์เนี่ยจะร้อนกว่าเยอะเลย เดี๋ยวจะทำการถอดหัวเทียนเช็คนะครับดูว่าการเผาไหม้ที่หัวเทียนนี้ นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเคครับ